กราบนมัสการพ่อท่านครับ
กราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ
ครับผมอำนวยห้วยหินนะครับ เป็นศิษย์เก่าสัมมาสิกขาปฐมอโศกนะครับ เป็นนักเรียนสัมมาสิกขารุ่นที่หนึ่งครับ
หนูเด็กหญิงอรัชพรพุ่มจำปานะคะ หลวงปู่ตั้งให้รุ้งห้วยหินค่ะ หนูเป็นนักเรียนสัมมาสิกขารุ่นที่ ยี่สิบหก ค่ะ โรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกค่ะ
ครับ เนื่องในวาระนะครับที่พ่อท่านอายุครบ แปดสิบแปด ปีนะครับ ก็ขอให้นะครับพ่อท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับชาวอโศก แล้วก็ลูกๆและหลานไปนานๆนะครับ เรื่องที่โชคดีที่สุดของผมอีกเรื่องหนึ่งในชีวิตเนี่ยก็คือการได้ มาพบกับชาวอโศกนะครับ การได้ที่ได้มีโอกาสฟังธรรมจากพ่อท่านนะครับ การที่ได้รับการอบรมสั่งสอนจากสมณะสิกขามาตย์ครูรุ รวมทั้งผู้ใหญ่ในชุมชนนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับการที่ได้นำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับ เรื่องแรกที่เห็นได้ชัดก็คือการที่ได้นำหลักการบุญนิยมเนี่ยนำมาปรับใช้กับธุรกิจการค้าที่ผมทำอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายสินค้าต่ำกว่าท้องตลาดนะครับ เรื่องของการ ขายสินค้าเท่าทุน หรือแม้แต่แจกฟรีก็มีนะครับ แล้วเราก็ทำการแจกลงบุญนะครับในวาระสำคัญต่างๆในแต่ละปีนะครับ ซึ่งเป็นผลดีต่อการค้าอย่างมากนะครับ ในเรื่องที่สองนะครับ จากการที่เราได้ ไปอยู่ในรั้วสัมมาสิกขาเนี่ยทำให้เราได้มีการฝึกฝนตัวเองหลายๆแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของคุณธรรม เรื่องของสมาธิินะครับ รวมทั้งเรื่องของงานและก็ความรู้ต่างๆเนี่ยทำให้เราได้นำมาปรับใช้นะครับ จนในปัจจุบันเนี่ย สามารถที่จะพึ่งตัวเองได้นะครับ แล้วก็สามารถเป็นที่พึ่งให้กับครอบครัวนะครับ คนรอบข้าง และก็สังคมได้ระดับหนึ่งทีเดียวครับ ก็ต้องกราบขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ สำหรับหนูนะคะ จากการที่ได้ไปใช้ชีวิตที่ราชธานีอโศกมาสักระยะหนึ่งก็สองปีค่ะ หนูขึ้นมสามแล้ว หนูรู้สึกมีความสุขดีนะคะ มันทำให้หนูได้ประสบการณ์ได้ทั้งความรู้ ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ค่ะ ได้หลายอย่างมากกับการที่อยู่ที่นั่น หนูได้ถือศีลห้าได้ลดกิเลส ถ้าเกิดอยู่สังคมข้างนอกมันไม่มีเลยใช่ไหมคะ หรือว่าหาได้ยากมาก ก็หนูรู้สึกว่าโชคเป็นโชคดีของตัวหนูในชีวิตที่เกิดมาครั้งนี้มากเลยค่ะว่าได้มาเจอหลวงปู่ได้มาเจอหมู่กลุ่มชาวอโศกที่ทำให้หนูเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ได้เจอครูสมณสิกขามาที่พร้อมจะบอกจะสอนแล้วก็ให้โอกาสเราเสมอค่ะ ปีนี้หลวงปู่ก็อายุ แปดสิบแปด ปีแล้วขอให้หลวงปู่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกๆหลานๆไปนานๆ
ครับ กราบขอบพระคุณพ่อท่านมากนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
กราบนมัสการค่ะพ่อท่าน หนูนางสาวขวัญเรือนกุสุข อายุ สามสิบสาม ปี สัมมาสิกขาปฐมอโศกรุ่นที่ สิบเอ็ด เนื่องในอายุครบ แปดสิบแปด ปีของพ่อท่านปีนี้ หนูขอให้พ่อท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานชาวอโศก ตราบนานเท่านาน หนูรู้สึกภูมิใจและก็ดีใจที่ครั้งหนึ่งเคยได้อยู่ในรั้วของสัมมาสิกขา ได้รับการอบรมจากท่านสมณะ ท่านสิกขมาศ และก็คุณอาทุกท่าน ได้นำความรู้ธรรมะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะเรื่องการทำงาน ธรรมะทำให้มีสติ อดทน เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเจออุปสรรคแค่ไหน ก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ปีนี้อายุครบ แปดสิบแปด ปีของพ่อท่าน หนูตั้งใจว่าจะสวดมนต์ นั่งสมาธิทุกคืนก่อนนอน และจะพยายามรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ เท่าที่หนูจะทำได้ ท้ายนี้หนูรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาเจอธรรมะ ได้เกิดมาเจอพระโพธิสัตว์ และก็ได้เป็นลูกหลานของชาวอโศก กราบขอบพระคุณพ่อท่านมากๆ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการพ่อท่านครับ กับผม หานฟ้าประทุมทิพย์ครับ ศิษย์เก่าสัมมาสิกขาปฐมอโศก รุ่นสามครับ เนื่องในวโรกาสที่ พ่อท่านแปดสิบแปดปีนะครับ กับผม ก็ ขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ คุณงามความดีทั้งหลายที่ พ่อท่านทำมาด้วยกุศลผลบุญทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้พ่อท่านสุขภาพแข็งแรงครับอยู่เป็น ร่มโพล่มไทรของลูกหลานชาวอโศกนานๆครับ สิ่งที่ผม ประทับใจแล้วก็อยากจะบอกพ่อท่านก็คือ ผมรู้สึกว่าผม โชคดีมากครับที่ ได้ เกิดเป็นลูกหลานชาวอโศกครับแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนสัมมาสิกขา กราบขอบพระคุณพ่อท่าน และสมณะสิกขมาศคณะครูครับ ที่ ได้อบรมสั่งสอนผม ในช่วงเวลาที่ผมได้เป็นเด็กสัมมาสิกขาครับ ทำให้จบการศึกษาออกมาแล้วเนี่ย นำความรู้สิ่งดีๆ โดยเฉพาะหลักคำหลักธรรมคำสอน ธรรมะ พื้นฐานครับธรรมะที่ ที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็ดำเนินชีวิต ด้วยสติ ด้วยธรรมะแล้วก็ด้วยความไม่ประมาทครับ ก็ อยากให้ ตั้งใจครับความตั้งใจก็คืออยากจะ เป็นคนดีครับมีโอกาสก็จะ ช่วยเหลือสังคมครับแล้วก็ แบ่งปันผู้อื่นครับ แล้วก็มีโอกาสก็จะกลับไป ช่วยงานที่ หมู่กลุ่มชาวอโศกครับ กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ หนูประภาพันธ์ปทุมทิพย์นะคะ เป็น ลูกของญาติธรรมชื่อคุณพ่อค่าดินและคุณแม่ยงศรีหังสาค่ะ แล้วก็เป็นภรรยาของ ศิษย์เก่านะคะ คุณสาโรจน์แล้วก็เป็นพี่สาวของศิษย์เก่าคือ ตุงสุทธิพงศ์แล้วก็อาจารย์หนึ่งค่ะ ในวาระที่พ่อท่านอายุครบ แปดสิบแปด ปี ตัวหนูเองก็ขอให้พ่อท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานชาวอโศกนะคะ ส่วนตัวหนูเองอยากจะทำอะไรให้กับพ่อท่าน เพื่อเป็นพุทธบูชา หนูตั้งใจจะรักษาศีลให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ ทำหน้าที่ของความเป็นแม่ ความเป็นภรรยา ความเป็นลูกนะคะ ความเป็น ทุกบทบาทให้ดียิ่งขึ้น โดยมีศีลธรรมนำทาง ใช้หลักธรรมะมาใช้ในการดำรงชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ทุกครั้งที่คุณพ่อค่าดินให้แนวทางในการดำเนินชีวิตกับหนู ให้หลักธรรมะ หนูจะขอบคุณคุณพ่อตลอดเวลา คุณพ่อจะบอกเสมอว่าให้ขอบคุณพ่อท่าน ขอบคุณพ่อครู ซึ่งหนูได้ซึมซับตรงนี้มาตั้งแต่เด็ก ทำให้หนูค้นพบแล้วว่า ชีวิตเราเดินทางมาโดยใช้ธรรมนำทาง มันมีความสุขเช่นไร และมันดีเช่นไร และมีศีลห้าเป็นกรอบกติกาของชีวิต หนูตั้งใจจะนำพาครอบครัว โดยการประกอบอาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และ เป็นผู้ให้ เป็นผู้เสียสละ แล้วก็หมั่น หมั่น ดูแลใจตัวเอง แล้วก็ฝึกลดละความเป็นตัวเรา ให้ดียิ่งขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชาให้พ่อท่านค่ะ ในโอกาสนี้ หนูไม่ใช่ศิษย์เก่า แต่หนูเป็น อยู่ในแวดวงของอาสมมาตั้งแต่เด็ก หนูเห็นคุณพ่อ เห็นคุณแม่ เรามาเจอสามี เราได้นำหลักธรรมะ มาใช้ในการดำเนินชีวิตและการค้าขาย คำคำหนึ่งที่ เราใช้มาตลอดคือหลักการค้าบุญนิยม ฝึกให้ แล้วก็เสียสละ มันทำให้หนูรู้สึกสุขใจทุกครั้งที่หนูได้ให้ และหนูจะทำดี ต่อต่อไปยิ่งยิ่งขึ้น เพื่อเป็นพุทธบูชาให้พ่อท่านค่ะ กราบนมัสการค่ะ
นมัสการครับ
กราบนมัสการพ่อท่านค่ะ ณ กล้าฝ่าฝันจันทรัตน์นะคะ ปัจจุบันใช้ชื่อธัญพรจันทรัตน์ค่ะ เป็นศิษย์เก่าปฐมอโศกรุ่นพิเศษนะคะ ที่รับเข้าช่วงม สี่ ค่ะ ในวาระโพธิบูชาพ่อท่านครบ แปดสิบแปด ปีนะคะ นะก็ขอให้พ่อท่านสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับรุ่นลูกๆ หลานๆ เหลนๆ ไปนานๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่น้าได้เรียนรู้ที่ปฐมอโศกนะคะ แต่ก็เป็นประสบการณ์ช่วงวัยรุ่นที่ดีที่สุดเลยค่ะ ทำให้น้าได้เข้าใจว่า ควรจะอดทนกับสิ่งที่ควรทำมากกว่าสิ่งที่อยากทำค่ะ แล้วก็ทำให้ได้รู้ว่าการมีแนวทางการดำรงชีวิตให้ถูกต้อง และรู้ว่าควรมีความสุขกับสัจจะความเป็นจริง ไม่ใช่สิ่งสมมุติทางโลก ทำให้นะมีภูมิคุ้มกันในการดำรงชีวิตมาจนถึงปัจจุบัน กราบขอบพระคุณพ่อท่านอย่างสูงค่ะ
นมัสการครับ
กราบนมัสการพ่อท่านค่ะ เขาให้ส่งคลิปวิดีโอมาในวาระที่พ่อท่าน
ครบ
อายุครบแปดสิบแปดปี
แปดสิบแปดปี
ให้ศิษย์เก่าส่งมาสามนาที
สามนาที
สองคนหกนาทีได้ไหมคะ
สามนาทีน่าจะน้อยไปนะครับ
ไม่ได้นะ
อ่ะแม่อยากมีอะไรจะบอก พ่อท่าน
อยากขอบพระคุณพ่อท่านค่ะ ที่ ยังไม่ทันพูดเลย
คนนี้ค่ะ
อยากขอบพระคุณค่ะที่โลกนี้มีพ่อท่านทำให้ครอบครัว
เป็นหุ่นยนต์
ค่ะได้มาเจอพ่อท่านและโศกค่ะ พูดต่อไม่ได้แล้ว
ครับผมก็ อ่า เขาบอกว่าอยากอยากบอกอะไรพ่อผมก็อยากจะบอกกับ พ่อท่านว่าอ่า ผมเชื่อมั่นนะครับใน แนวทางที่พ่อท่านนำพา นะครับ สิ่งที่พ่อพาทำคือพุทธแท้ๆนะครับ แล้วก็ กราบขอบพระคุณพ่อนะครับที่ที่ทำให้ พวกเราได้รู้จัก สัมมาทิฏฐิ นะครับที่ถูกต้องถูกตรง นะครับ แล้วก็ อยากให้พ่อท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อืม
คือจริงๆพ่อพ่อบอกว่าไม่ให้ขอนะพ่อสอนมาตลอดว่า
ไม่ให้ขอ
ไม่ให้ขอ ถ้าอยากได้อะไรก็ต้องทำเอานะครับผมพวกพวกเรารู้ดีนะครับว่า
มันขอไม่ได้
ขอไม่ได้สิ่งที่สิ่งเดียวที่จะทำให้พ่อท่านเนี่ยอยู่กับพวกเราไปนานๆก็คือพวกเราต้อง ลดละกิเลส ให้ได้มากๆซึ่ง เป็นสิ่งที่พวกเราจะ
ยากมาก
พยายาม
จะพยายามค่ะ
<laughs> จะพยายามครับนะครับเพื่อเพื่อพ่อ นะครับ น้องพริกมีอะไรจะบอกหลวงปู่ไหมคะ
อ่ะบอกหลวงปู่นะคะ
หนูรักหลวงปู่ค่ะ
อ่ะป๊าป๊ามีอะไรบอกหลวงปู่ไหมคะ
ก็ จะพยายาม <laughs> ความดีครับ นะครับพ่อ ขอขอเรียกพ่อนะครับมีหลายคนบอกไม่ให้ผมเรียกพ่อท่านบอกให้เรียกพ่อครูผม ติดปากยังไงผมก็เรียกขอเรียกพ่อเพราะว่า ผมนับถือ พ่อท่านเป็นพ่อแท้ๆจริงๆนะครับพ่อทางจิตวิญญาณ ของพวกเรา นะครับ รักพ่อครับ
รักพ่อท่านค่ะ ขอให้พ่อท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ กราบหลวงปู่ค่ะ
แม่มีอะไรจะเล่าหลวงปู่บ้าง
อ้าวหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วเลยไม่มีอะไรเล่าให้หลวงปู่ฟังเลย ไว้โควิดซาแล้วน้องพริกจะไปกราบหลวงปู่ค่ะ
ไปกราบครับ
กราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพ ดิฉันนางสัมฤทธิ์ ทับทิมใสค่ะ
กราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ ดิฉันนางสาวจิรนันท์เทียบเพชรเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกค่ะ เนื่องในโอกาสที่พ่อครูอายุครบ แปดสิบแปด ปีนะคะ ก็อยากจะขอให้พ่อครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานชาวอโศกต่อไปนะคะ การที่ได้เป็นนักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกนั้นทำให้หนูได้ฝึกฝนตัวเองและทำอะไรหลาย ๆ อย่างเป็นค่ะ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ซึ่งแตกต่างจากข้างนอกค่ะ ที่เน้นเรื่องวิชาการ มีการแข่งขันที่สูงค่ะทำให้มีความเครียดและกดดันค่ะ การที่อยู่ในสังคมอโศกถือว่าเป็นโชคดีของหนูหนึ่งอย่างเลยนะคะ ที่เราได้ เจอคนดีๆ สังคมดีๆ ค่ะ เนื่องในโอกาสที่พ่อครูอายุ แปดสิบแปด ปีนะคะ ก็อยากจะ ตั้งปณิธานว่าหนูจะเป็นคนที่ตั้งใจที่จะลงมือทำอะไรแล้วจะทำให้สำเร็จค่ะ
น้อมกราบนมัสการ พ่อครูครับด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับผม ผมชื่อเล่นประเวนะครับผม ปัจจุบันครอบครัวลูกๆและภรรยาครับอาศัยอยู่ที่ชุมชน เพชรผาภูมิครับจังหวัดกำแพงเพชรครับ ส่วนตัวผมยังไม่ได้อยู่ประจำในชุมชนนะครับผม ก็ยังมีภาระครับภาระวิบากที่ต้องทำงานแลกเงินอยู่ครับผม วิถีชีวิตผมก็ยังอยู่กับการ ขับรถเดินทางครับ ก็ช่วงนี้ยุคโควิดนะครับผมก็ป้องกันตัวเองครับก็ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ มีวัดวัดศีลครับผม <laughs> แล้วก็มีหม้อข้าวครับ หม้อข้าวที่หุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าวในรถครับ ก็มีเกลือมีขมิ้นขิงข่าตะไคร้ครับผม ก็ผักก็ ส่วนใหญ่ก็ เก็บกินครับเก็บกินริมทางนะครับก็มีผักบุ้งผัก ตำลึงผักกระถินนะครับผมก็แข็งแรงดีครับ น้อยมากครับที่จะเข้าตลาดครับบางเดือนก็ทั้งเดือนก็ไม่ได้เข้าแหละครับผม แล้วก็ ผม มีความชัดเจนครับในการใช้ชีวิตนะครับผมแต่ละวันครับก็ มีศีลนะครับปฏิบัติแบบลืมตาครับผม ก็ละอบายมุขครับ กินมังสวิรัติครับผม เจอโจทย์ครับมีภาษาทุกวันครับ ยิ่งเราปฏิบัติได้มากเห็นคุณค่ามากโจทย์ก็ยิ่งเยอะครับผมก็ละเอียดลงไปครับผมก็ได้วิชาครับจากพ่อครูเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับสมณสิกขมาศครับผมก็ได้ประโยชน์อย่างมากครับผม ก็ทำให้เราเอ่อสบายแข็งแรงดีครับทั้งกายและใจครับผม <laughs> แล้วก็ทุกวันนี้ครับก็ เชื้อพญานาคแล้วก็พญาครุฑนี่ก็ยังมีอยู่นะครับในตัวผมผมก็ภาคเพียรครับผม ผมระลึกนึกถึงพ่อครูทุกวันครับ ผมกราบเวลาก่อนนอนตื่นนอนครับผมก็นึกถึงคำสอน วิชาหลักวิชาอะไรต่างๆนะครับที่นำมาใช้ในชีวิตได้จริงครับผม กราบขอบพระคุณพ่อครูอย่างมากครับ ผมตั้งใจ ปฏิบัติตัวเองครับลดละกิเลสครับให้ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไป ครับผมกราบขอบพระคุณมากครับนมัสการครับผม
กราบนมัสการหลวงปู่ครับ ก็ผมชื่อโมมิศิษย์เก่าสาลีครับ ปัจจุบันนี้อยู่ที่ชุมชนเพชรผาภูมิครับ ก็ มีความตั้งใจที่จะทำเพื่อพ่อครูคือใช้ชีวิตแบบวันนาเก้าครับ ทำเกษตรเศรษฐกิจพอเพียง อยู่แบบเรียบง่ายครับพาเด็กๆปลูก หัวบุกหัวมัน ปลูกพืชผัก ก็หุงข้าวด้วยเตาฟืนหม้อดินนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองนะครับ แล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์ ที่บ้านที่ชุมชนนะครับ ก็พยายามตั้งใจใช้ชีวิตแบบวนาเก้าแล้วก็ รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ครับ ก็รู้สึกขอบคุณขอบพระคุณ หลวงปู่พ่อครูนะครับ ที่ให้ ชุมชนเพชรผาภูมิได้เกิดตรงนี้ทำให้เราได้จิตเกิดจิตวิญญาณ ในโลกุตระอีกดวงหนึ่งดวงใหม่นะครับเกิดจิตวิญญาณดวงใหม่ จะได้พึ่งคำสอนของพ่อครูนะครับ ที่จะ ทำให้เราติดตัวไปนะครับ ทั้งชาตินี้และชาติหน้านะครับ ก็ขอบพระคุณ ครับ
กราบนมัสการหลวงปู่ครับ ผมอั้นปฐมพงศ์ครับ เนื่องในวาระหลวงปู่อายุครบ แปดสิบแปด ปี ขอให้หลวงปู่มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงครับ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลาน ไปอีกนะครับ กราบนมัสการครับ
น้อมกราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ เจี๊ยบฝนทอสายศิษย์เก่าสัมมาสิกขาราชธานีอโศกค่ะ หลากหลายคนตั้งตบะเพื่อที่จะลดละ เจี๊ยบมีความหวังค่ะ หวังว่าสิตุ่มโฮมพี่ตุ่มโฮมน้องศิษย์เก่าสัมมาสิกขาทั้งที่จบและบ่จบ ตุ่มโฮมกลับมาเฮือนกลับมาซ่าน ทุกมื้อนี้ก็ยังสิตุ่มโฮมค่ะ ยังเฮ็ดอยู่คือเก่า ยังเอิ้นพี่เอิ้นน้องกลับคือเก่า ลางคนมาได้มาบ่ได้ก็ยังคุยกันอยู่บ่ปะบ่ถิ่มกัน พี่น้องสัมมาสิกขาค่ะ น้อมกราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ
กราบนมัสการพ่อท่านครับ ผมชื่อนายแลดินสมบัติมากครับ เป็นศิษย์เก่าสัมมาสิกขาปฐมอโศก รุ่นที่เจ็ด ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ภาคใต้ครับ อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ในวาระสำคัญนี้ผมก็มีความรู้สึก อยากจะพูดความความตั้งใจความความคิดที่จะปฏิบัติในเรื่องต่างๆ ผมรักและเคารพพ่อท่านมากครับ เนื่องจากโอกาสดีในคราวนี้ครับผมก็ตั้งใจที่จะพยายามฟังธรรมให้มากขึ้นครับ แล้วก็ตั้งแต่จบมาก็พยายามที่จะรักษาศีลห้าให้ได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะขาดตกบกพร่องบ้าง แต่ก็ยังยังตั้งใจอยู่ แล้วก็ยังยังคงรับประทานอาหารมังสวิรัติ ก็ในในวาระนี้ผมก็จะพยายามตั้งใจให้ดีที่สุดครับ
กราบนมัสการพ่อครูครับ ผมนุภูคำฟ้าครับ ก็เป็นศิษย์เก่าสสถรุ่นเจ็ดครับผมปฐมอโศก ก็ ในวาระที่พ่อครูจะ ครบรอบ แปดสิบแปด นะครับ ก็อยากจะเล่า เรื่องของส่วนตัวว่าตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านครับ ทำงานก็ยังอยู่ในเกี่ยวกับการเกษตรอินทรีย์แปรรูปสมุนไพรอยู่ที่จังหวัดลำพูนครับ แล้วก็ ยังตั้งใจพยายามด้วยนะครับ ถือศีลห้า แล้วก็ทานมังสวิรัติอยู่ครับ ก็ยังไม่ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์อะไรครับผม ก็ตั้งใจไว้ว่านะครับ คือ ก็จะทานมังสวิรัติไปตลอดชีวิตนั่นแหละครับ แล้วก็ ตั้งใจว่าอย่างน้อยชาติหนึ่งเนี่ยศีลห้าเราก็ต้องทำให้ได้และทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับ พอได้มาเรียนวัดแล้วก็มาทำงานข้างนอกเนี่ยก็ได้ ข้อสรุปอย่างหนึ่งว่า ข้อสรุปที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่า ทรัพย์สินหรือว่าอะไรทุกอย่างเนี่ยมันตามเราไปไม่ได้นะครับ ตัวนี้ชัดเจนตรงนี้ครับว่ามีกรรมดีกับกรรมชั่วที่ท่านสมณะสิกขามาแล้วก็พ่อครูสอนนั่นแหละครับว่า กรรมเท่านั้นที่มันจะติดตัวผมไปได้ตัวนี้ผมชัดเจนครับ แล้วก็ชัดเจนว่าจะต้องทานมังสวิรัติถือศีลห้าให้ได้ไปตลอดชีวิตครับผมไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ที่ได้ไปเรียนที่สัมมาสิกขาได้รู้จักชาวอโศกได้ได้มี พระอาจารย์ที่ดีครับ มีผู้ชี้ทาง สัตบุรุษที่ สัมมาทิฏฐิคอยชี้นำให้ถูกต้องครับ ผมคิดไม่ออกเลยว่าถ้า ชีวิตไม่ได้ไปเรียนที่สัมมาสิกขาเนี่ย ไม่รู้จะไปทางไหนจริงๆครับ ก็ในวาระครบรอบ แปดสิบแปด ปีนี้ อยากถ้าขอได้ครับ ก็อยากจะขอให้พ่อครูสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับลูกหลานชาวอโศกไปนานเท่าสุดเท่าที่จะทำได้ครับผม ก็กราบนมัสการพ่อครูอย่าง ยิ่งครับผมครับนมัสการครับ
กราบนมัสการพ่อครูครับ ผมอุดมครับ ปีนี้ผมอายุ สี่สิบแล้วครับ ก็ มันก็อายุก็เยอะเนาะก็เหมือนจะโตขึ้นนะแต่ว่าที่ผ่านมาก็เหมือนตัวเองยังไม่โต ยังไม่ ยังไม่โตยังไม่เจริญดีพอ ก็สิ่งที่ ที่ที่มองตัวเองว่าเฮ้ยเราควรจะมีสาระให้มากกว่านี้ควรจะ เข้าหาสาระให้มากกว่านี้อะไรที่มัน ดูเป็นเชิงโลกีในเชิงของเด็กน้อยที่เป็นโลกีก็ควรจะลดให้ได้แล้วปีนี้ก็ภาวนาว่าจะทำตัวเข้าสู่สาระให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็จะช่วย งาน ของพ่อครูงานของชุมชน ให้ได้มากยิ่งยิ่งขึ้นครับผม
กราบนมัสการพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์นะคะ หนูนาฏนะคะ ภักพิชามนประเสริฐศรี สัมมาสิกขาปฐมอโศกรุ่นเจ็ดนะคะ ก็ปีนี้นะคะพ่อท่านวาระอายุครบ แปดสิบแปด ปีนะคะ ลูกๆหลานๆก็อยากจะตั้งใจทำคุณความดีเพื่อถวายเป็นโพธิบูชาให้สำหรับพ่อท่านนะคะ ก่อนอื่นเลยหนูต้องกล่าวกราบขอบพระคุณพ่อท่านนะคะ ที่สร้างสังคมดีๆ สร้างชุมชนดีๆให้เกิดขึ้น จนทำให้เราได้มีโอกาสได้เข้าไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะคะ สิ่งต่างๆที่เราได้เรียนและศึกษา เมื่อตอนเด็กเนี่ย มัน มันสามารถทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น เมื่อเราโต พอเราเจอปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย มันสามารถทำให้เราผ่านปัญหาหลายๆอย่างไปได้อย่างง่ายดาย แล้วก็มีความเข้าใจ ในปัญหานั้นๆ วิธีการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกแล้วก็ภายในในส่วนของเรื่องของจิตใจตัวเองกิเลสที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถทำให้เราเข้าใจแล้วก็ ผ่านสิ่งต่างๆไปได้ไปได้ง่ายนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณในจุดนี้มากๆเลยนะคะ มันสามารถทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเรามีความเข้าใจ ในหลายๆอย่างนะคะ เอ่อ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นหนูอายุ สิบห้า ปี ตอนนั้น ได้ตั้งใจ เอ่อ ทานมังสวิรัติตลอดชีวิตเพื่อถวายเป็นโพธิบูชาให้สำหรับพ่อท่าน จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ ตอนนั้นอายุ สิบห้า ปีนะ ปัจจุบันนี้อายุ สามสิบแปด ปี ก็ ก็ยังภูมิใจในตัวเองนะคะ ที่เรายังคงปฏิบัติแล้วก็ทำได้อย่างจริงจังนะคะ ในการทานมังสวิรัติตลอดชีวิตเพื่อถวายเป็นโพธิบูชาให้สำหรับพ่อท่าน แต่อีกสิ่งหนึ่งในปีนี้นะคะ เนื่องในที่พ่อท่านอายุครบ แปดสิบแปด ปี เราก็อยากจะ ทำความดีนะคะ เพื่อถวายเป็นโพธิบูชาสำหรับพ่อท่านได้มากขึ้นนะคะ ก็คือ เอ่อการทำประโยชน์ให้มากขึ้น พยายามที่จะขวนขวายนะคะ ฟังธรรมะให้มากขึ้น ใกล้วัดให้มากขึ้น แล้วก็เป็นผู้ฟังให้มากขึ้นนะคะ ก็พยายามมีสติให้มากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าโควิดจะหมดไปเร็วๆนะคะ เพราะว่าเราเองก็อยากที่จะเข้าไป ในส่วนของ เข้าไปเยี่ยมชาวชุมชนกลับบ้านเรานะคะ เพราะว่า อโศกเนี่ยถือว่าเป็นบ้านอีกหลังที่ ที่มีความรักให้เราเสมอ แล้วก็อบอุ่นเสมอนะคะ เราก็อยากจะมีโอกาสได้กลับไปบ้านบ้าง ได้ไปช่วยงานบ้านบ้างนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ